สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร Channel ครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ ลุยงานกันต่อภาคบ่ายครับ รถดำก็จอดรออยู่ตรงข้างบนครับ เมื่อเช้านี่ตีป่าครับนี่ ตีป่าเอาดินครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็สวัสดีไปยังทีมงานแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีไปยังเพจเพจบ่าวไกรศร Channel ครับ เอาต่อไม้ออกให้รถดำครับ เพราะว่าไม่เห็นครับเมื่อเช้านี้ไม่เห็น ย้ายบ่อครับ บ่อตัก เมื่อวานนี่หมดแล้วครับ เพราะว่าทำทาง เพราะว่าทางจะมีสาม สาม สาม สามทางไปได้ครับ แล้วแต่รถดำเขาจะไปทางไหนครับ รถดำก็วิ่งสี่คันเหมือนเดิมครับ เป็นไงไหมครับ รถดำจอดอยู่ตรง ตรงป่าตรงนั้นครับ นี่ครับบ่อใหม่แล้วครับ เพราะว่าบ่อนี้จะเป็นป่าครับบ่อนี้ รถอาว่าจะมาช่วยครับ ภาคบ่ายแต่ยังไม่เห็นครับ มาครับ ลุย รถเท่าแก่ คันแรกครับ ภาคบ่าย วิ่งไปกลับก็เกือบเกือบหกกิโลครับ วิ่งไปกลับ ครับ รถดำ เดี๋ยวรอชมตอนรถดำมาครับ มาแล้วครับ ก็อยู่กับเจ้า SANY เอส วาย หนึ่งสามห้าเหมือนเดิมครับ ผมก็ได้ขับแบ็คโฮเหมือนเดิม เพราะว่าคนขับยังเกี่ยวข้าวไม่ทันเสร็จครับ เที่ยวแรกภาคบ่ายครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมคลิปครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับรถเท่าแก่เที่ยวแรกครับ ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อยครับ ขุด โพนครับ โพนต้นมะขามครับ เครือเถาวัลย์ครับ รถดำก็นัตตี้ครับเหมือนเดิมครับ <coughs> ลุยงานภาคบ่าย เปิดหน้าดินเสร็จก็จะลงไปขุดสระต่อครับ เพราะว่าลอกนา ลอกนาเสร็จแล้วครับ นี่เราก็จะเปิดหน้าดินให้มันเสมอกันครับ เพราะว่ามันเป็นที่ราบครับ เต็มแล้วครับ รถเท่าแก่ครับ คันต่อไปก็จะเป็นเสียชาญครับ คลิปนี้ชมกันไปยาวๆครับ รอดูตอนเต็มครับ เดี๋ยวรอดูตอนเต็มครับ เต็มแล้วครับเสียชาญ ต่อนัตตี้ครับ ช่วงนี้งานก็ เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ นัตตี้ครับเที่ยวนี้ มีรถห้างอยู่สองคันครับรถเท่าแก่กับรถผมครับ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น จะว่าคุณปู่ก็ว่าได้ครับ แล้วก็ของผมครับรถห้าง ครับนัตตี้ครับ บ่อนี้หมดก็จะย้ายไปเอาอีก บ่ออีกบ่อหนึ่งครับคนละฝั่งครับ เปิดบ่อใหม่ครับบ่อนี้ ดินก็น่าจะได้อยู่ประมาณพันเที่ยวครับบ่อนี้ เพราะว่าเราจะลงไปขุดสระอีกชั้นหนึ่งครับ รถผมผมใส่เก้าตักครับ แต่รถคันอื่นใส่เจ็ดตักครับ เพราะว่ารถผมมันกระบะใหญ่ครับ กระบะสี่เมตรครับ รถเขาสามเมตรห้าสิบสามเมตรหกสิบครับ เต็มแล้วครับนัตตี้ ต่อเสียท่าครับ เสียท่าครับ คันนี้ ร้อยเก้าห้าครับคันนี้ เอฟ ซี ร้อยเก้าห้า หกสูบครับคันนี้ ควันขโมงเลยครับ เต็มแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ